สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือสำนักงาน กสทช
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของ ไฮไลท์ ไฮเทค ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหว เราจะมาไฮไลท์ให้คุณได้ทราบกัน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อน สองทุ่มนิดๆทาง Spring News แบบนี้กับเฟื่อนลดา สรานีค่ะ ต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่อินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถเข้าถึงได้แทบทุกที่จริงๆ ล่าสุดค่ะ NASA ได้เพิ่มอีกที่หนึ่ง นั่นก็คือดวงจันทร์
บนดวงจันทร์จะมีอินเทอร์เน็ตได้ยังไง มีค่ะ เพราะตอนนี้มี สอง หน่วยงานคือ เอ็ม ไอ ที และ NASA กำลังทำการวิจัยส่งข้อมูลไปยังดวงจันทร์ แต่เดิมเราใช้วิธีส่งด้วยสัญญาณวิทยุซึ่งช้ามาก ล่าสุดค่ะได้ทดลองส่งสัญญาณด้วยแสงเลเซอร์แทนสัญญาณวิทยุ ปรากฏว่าส่งข้อมูลได้ สิบเก้าจุดสี่สี่ เมกะบิตต่อวินาที และส่งกลับมายังโลกด้วยเลเซอร์เหมือนกัน ได้ความเร็วถึง หกร้อยยี่สิบสอง เมกะบิตต่อวินาที เร็วกว่าสัญญาณวิทยุแบบเดิมถึง สี่พันแปดร้อย เท่าเลยทีเดียวค่ะ นี่ถือว่าเป็นความสำเร็จของการทดลองส่งข้อมูลระยะไกลถึง สามแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรจากโลก โอ้โห อีกหน่อยเวลาเน็ตช้า เราย้ายไปดาวน์โหลดที่ดวงจันทร์แทนก็แล้วกัน <laughs>
ใครว่าอินเทอร์เน็ตบนโลกเร็วไม่พอลองไปใช้ที่ดวงจันทร์ดูค่ะ ไฮไลท์ต่อไปนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงเคยประสบปัญหา ยิ่งเฉพาะเวลาไปเที่ยวเนี่ยอยากจะถ่ายรูปกับสถานที่สวยๆ อยากให้เห็นวิวชัดๆ แต่กว่าจะให้คนเนี่ยเดินออกไปจากเฟรมเรา โอ้โห ใช้เวลานานทีเดียวค่ะ ล่าสุดไม่ต้องรอแล้ว เพราะว่ามีแอปนี้เลย Photo Eraser for iPhone
เป็นเรื่องที่เพลียมากๆค่ะของการไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ กว่าจะถ่ายรูปสักทีหนึ่งต้องรอให้คนที่อยู่ด้านหลังเดินออกไปให้หมด แต่สุดท้ายถ่ายไปก็มีคนที่ไม่ต้องการอยู่ในภาพอยู่ดี แต่ปัญหานี้จะหมดไปค่ะถ้าคุณใช้ Photo Eraser for iPhone แอปลบสิ่งต่างๆออกจากภาพถ่าย เป็นความสามารถในการทำเทคนิค Clone Stamp ดึง background ที่อยู่ข้างๆ มาแทนสิ่งที่คุณลบออกไป ลบได้ทุกอย่างแม้กระทั่งสิวเซียนบนใบหน้า ราคาถูกกว่ายาแก้สิวอีกค่ะ สองจุดเก้าเก้า เหรียญเท่านั้น
สมาร์ทโฟนในปัจจุบันถือเป็นเหมือนปัจจัยที่ ห้า ของมนุษย์ยุคนี้เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะเคยประสบปัญหากับมือถือหาย ลืมบ้าง บางทีเอาไว้ไว้ตรงไหนก็ไม่สะดวกในการใช้งานบ้าง ล่าสุดค่ะปัญหาของคุณจะหมดไปด้วย gadget นี้เลย Pluggy Lock
ไอเดียเจ๋งๆของ Kickstarter รายนี้ค่ะ เขาสร้างจุก Pluggy Lock ขึ้นมา โดยออกแบบให้เป็นจุกเสียบรูหูฟัง ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีในสมาร์ทโฟนทุกๆรุ่น ออกแบบให้หมุนจุกนี้แล้วลูกยางขยายตัวจนแน่น ทำให้จุกนี้ทนแรงดึงได้ถึง เจ็ด ปอนด์ เมื่อนำไปห้อยกับพวงกุญแจ สายห้อยคอ หรือว่าจะเป็นสายคล้องกระเป๋า ก็จะแน่นหนา ไม่ต้องกลัวหล่น เพื่อช่วยให้การพกพาโทรศัพท์ของคุณทำได้ง่าย สะดวก และก็ปลอดภัยมากขึ้น วิธีถอดก็ง่ายค่ะ แค่หมุนจุดล็อกเพื่อให้ลูกยางคลายตัว มีหลายสีหลายวัสดุให้เลือก ใครอยากได้จุกนี้ต้องไปสนับสนุนโครงการนี้เลย ราคาเริ่มต้นแค่ สิบสอง เหรียญค่ะ
หมดเวลาแล้วสำหรับไฮไลท์ ไฮเทคในวันนี้นะคะอย่าลืมค่ะ ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหวค่ะ เราจะมาไฮไลท์คุณที่ติดตามกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แต่ว่าใครนะคะอยากติดตามข่าวสารไอทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ แบไต๋ ดอท คอม หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน แบไต๋ไฮเทคก็ได้นะคะทั้ง iOS Android และก็ Windows Phone เลยค่ะ วันนี้เฟื่องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย